มาดูกันว่าการสร้างสรรค์เมนูสุดเซอร์ไพรส์จะเปลี่ยนเมนูธรรมดาให้พิเศษกว่าเดิมได้แค่ไหน
สวัสดีค่ะ เชอรี่ รามิดาแก้วผนึกรังสี วันนี้หนูตั้งใจจะมาทำอาหารเซอร์ไพรส์คุณแม่ หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่แคมเปญสื่อรักด้วยรสอูมามิจาก Ajinomoto นะคะ
สมัยที่หนูอยู่โรงเรียนประจำนะคะ คือหนูค่อนข้างคิดถึงรสมือแม่นะคะ แล้วก็เวลาหนูคิดถึงอะค่ะ หนูก็อยากที่จะทำการ์ดให้ท่าน ตอนนี้ก็คือมีอย่างหนึ่งที่หนูยังไม่ได้มีโอกาสทำให้คุณแม่เลย ก็คือการทำอาหารให้ท่านทานด้วยฝีมือของหนูเองค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าคุณแม่ชอบอาหารอะไรบ้าง
เขาจะชอบอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าเอาเมนูนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมรวมเป็นพาสต้า lobster pesto sauce เดี๋ยวเราเริ่มจาก pesto sauce ก่อนเลย
อืมอร่อยค่ะ
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราเพิ่มรสอูมามิเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับอาหารของเรา
เร่งมือหน่อยนะคะ คุณแม่มาถึงแล้วนะ ใกล้เวลาดินเนอร์แล้วนะคะ
<laughs> อุ้ย
อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อยากจะขอบคุณแม่สำหรับทุกอย่างเลยที่แม่ดูแลมา เมนูนี้หนูตั้งใจทำสุดฝีมือเลย แล้วก็มีของที่แม่ชอบอย่างกุ้ง สปาเกตตี้ที่แม่อยากให้หนูทำให้กิน ก็หนูอยากจะบอกว่าภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ แล้วก็รักแม่มากนะคะ รักแม่นะ
และนี่คือความรู้สึกจากเมนูพิเศษที่เต็มเปี่ยมด้วยรสชาติอูมามิที่ได้สร้างความรักความผูกพันในครอบครัวได้ไม่รู้จบ